สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นะคะกลับมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กับวันนี้เลยค่ะ Dunkin' โดนัทนี่ Papapha อยู่นี่นะคะ วันนี้นะคะเรามากันในธีมนี้เลยค่ะคริสต์มาสมีใครลองชิมบ้างหรือยังคะ ปาปายังไม่ได้ชิมเลยแต่ว่าน่ารักมากเลย เดี๋ยวถ้าไงเราจะมาจัดใส่ถาดกันอีกทีนึงนะ ว่าจะแบบน่ารักน่ากินกันขนาดไหนนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกิน เอ เอส เอ็ม อาร์ วันนี้เลย
เอานี่นะ ชาเขียว อร่อย กรอบ
สตรอเบอรี่ อร่อย สด เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการกินโดนัท Dunkin' โดนัทอร่อยมากอ่ะจริงๆแล้วนะชอบที่สุดคือรสนี้แหละรสนี้อร่อยเพราะมันมีสอดไส้ด้านในแล้วมันมีเยลลี่ตรงเนี้ยจมูกอ่ะมันอร่อยมากเลยอ่ะโอ้ฟินมากอันเนี้ยโอ้โหแนะนำแนะนำนะอันนี้ก็ชาเขียวก็อร่อยมันกรุบกรุบตรงเนี้ยชอบตรงตรงที่มันเป็นเกล็ดดาวตรงเนี้ยเนาะดอกไม้ปะแล้วข้างในเขาก็สอดไส้ด้วยนะแบบคัสตาร์ดข้างในด้วยค่ะอันนี้ก็ฟินอ่ะสำหรับคนชอบแบบกลิ่นชาเขียวหน่อยๆนะคะแล้วก็ชอบอันนี้ด้วยกระดิ่งกุ้งกิ้ง <laughs> กระดิ่งกระดิ่งอันนี้น่ารักอ่ะเขาเข้าใจทำเนาะมันจะเป็นแบบเทศกาลเขาก็จะทำมาแปลกๆใหม่ๆนะถ้าใครอยากให้ papapha เอาอะไรมากินอีกใน ASMR นี้นะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวจะไปค้นคว้าหามากินให้จนได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ papapha ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ